อะไรที่มันเข้ามากระทบกับชีวิตเราน่ะให้คิดว่ามันเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่เราจะต้องชดใช้
ครับ
นะเด็กให้ยอมรับให้ยอมสู่ให้เผชิญหน้ากับมันไปเลย
ครับ
นะเด็ก
ไม่ต้องไปหนีมันใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไปหนีไม่ต้องไปหาวิธีการแก้อะไรสักอย่างเลย
ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งแล้วมันบุกมันพร่องลงไปแล้ว ดวงมันจะดีขึ้นมาแล้วมันจะดียาวไปเลยมันจะดี
ครับ
มีเงินเป็นพันล้านก็มีได้นะดวงแบบนี้เนี่ยไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยนะ
ครับ
นะเดี๋ยวแต่ว่า ต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องเผชิญกรรมเก่าก่อน
ครับ
ให้มันพร่องก่อน
ครับ
ให้มันบกภาษาโคราชเรียกให้มันบก ให้มันลด
อีกนานไหมครับกว่า
ไม่นาน แค่ได้รู้สูตรมันตรงนี้วันนี้เนี่ยได้รู้สูตรมัน
ครับ ครับ
<coughs> ได้เข้าใจมันตรงนี้ปุ๊บแล้ว
ครับ
มันก็จะ ดำเนิน มันก็จะเดินหน้าไปทันทีเลย
ครับ
เป็นงั้น
ครับ
ปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีทองของเราปีหนึ่งเลย
ครับ
จะเป็นปีทองของเราปีหนึ่งเลยก็
ครับ
ยังไงล่ะมันจะมีอะไรเข้ามาในชีวิต จนเรานี่ ไงล่ะจนเรา เงืดน่ะภาษากลางว่าไงเงืดน่ะจนเราแปลกใจ
ไม่แปลกใจ
จนเราแปลกใจบ้านนี้ต้องเงืดใจ <laughs> อันนี้
ครับ
จนเราแปลกใจเลยแหละ นั่นเดี๋ยวเพราะฉะนั้นอะไรจะเข้ามารับเอาให้หมด
ครับ
ทีนี่เขาจะจ้างไปนั่นเขาจะจ้างไปนี่เขาจะ นั่นเดี๋ยวแต่ว่า พอเห็นเลขกำลังดวงแล้วเนี่ย
ครับ
นั่นเดี๋ยวต่อไปนี้เวลาจะทำธุรกิจอะไรต่างๆ ไม่ต้องคิดอะไรให้มันยุ่งยากซับซ้อนต่อไปนี้
ครับ
ไม่ต้องให้มันยุ่งยากซับซ้อนอะไรสักอย่างเลย
ครับ
อะไรมันได้เงินง่ายๆอะไรมันได้กำไรง่ายๆ
ครับ ครับ
แบบอาจารย์อ้อยทำ อะไรที่มันเห็นเงินง่ายๆอะไรที่มันได้เงินง่ายๆเนี่ย
ครับ ครับ
ง่ายๆนี่แหละแค่นี้อย่างจะทำธุรกิจอย่างจะค้าจะขายนี่อะไรที่มันซื้อมาขายไปอะไรที่มันขายคล่องๆนี่แหละ
ครับ
ง่ายๆนี่แหละแล้วเดี๋ยวมันก็รวมกัน
ครับ
เดี๋ยวแล้วดวงมันก็ดี
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
แต่ว่าดวงมันเป็นแมวเก้าชีวิตนะ
ครับ
เดี๋ยวดวงแบบนี้นี่ถามว่าเลขกำลังดวงดีไหมกำลังดวงดีอยู่แต่บางทีมันต้องเผชิญวิบากก่อน
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดได้คิดอย่างที่บอก
ครับ
มันจะพลิกชีวิตเลย เดี๋ยวเรื่องงานต่างประเทศอีกเรื่องอะไรอีกเยอะแยะมากมายมันจะเข้ามา
อืม อ๋อมีเรื่องงานต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ปีนี้จะเป็นปีพลิกชีวิตก่อนแล้วมันจะดียาวไป
ครับ
ประมาณ3 ปี
ครับ
เชื่อว่าเลขกำลังดาวพระจักรพรรดิน่ะมันเข้มแข็งพอมันจะคอยคุ้มครองตัวเราให้ ไอ้นั่นไปได้
ครับ
แล้วก็ให้คิดอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาใครที่เขาอยู่หรือใครที่เขาทำอะไรกับเราต่อไปไม่ได้เนี่ยนั่นคือเขาแพ้ภัยตัวเขาเองนะ
ส่วนมากเป็นแบบนั้น
เขาแพ้ดวงเขาเองนะเขาแพ้ดวงเรานะเขาจะเข้ามาทำให้เราไม่ดีเขาก็แพ้ไปเองนะนั่นแหละคือมันจะเป็นแบบนั้น
อืมครับ ครับ อืม
ยะถาวลิวหาภูราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิเชตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรโยสุขีทีกายุโกภวะอาภิวาทนาสีนิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง